สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเพนจาก YouTube Rookie P Channel ค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปที่เกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ของเพนนะคะ ก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูกันเนาะว่าเพนมีความชื่นชอบอะไรอื่นๆ นอกจากต้นไม้หรือว่าเกี่ยวกับการสะสมแก้ว Starbucks นะคะ และคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปที่เพนจะมา unbox นะคะ กระเป๋าที่เพนเพิ่งซื้อมานะทุกคน นี่ค่ะทุกคนเพนได้น้องกระเป๋ามาจากแบรนด์ ChristianDior นะคะ ซึ่งช่วงก่อนหน้านี้นะคะ เพนก็มีความเห่อเห่อกับแบรนด์นี้อยู่บ้างนะคะ จะบอกว่าจริงๆไม่ใช่คนที่บ้าแบรนด์เนมหรือเห่อแบรนด์เนมอะไรนะคะ แต่ว่า ต้องบอกก่อนว่าแบรนด์ Dior เนี่ยเพิ่งมาเหมือนหลงหลงใช้คำว่าหลงหลงเขานะด้วยแพ็กเกจต่างๆนะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะเล่าในอีกคลิปหนึ่งนะคะว่าจุดกำเนิดที่มาหลงไหลกับแบรนด์ Dior เนี่ยคือหลงได้ยังไงนะคะ มันไม่ใช่แค่แบบในส่วนของบูติกนะคะ แต่จะเป็นส่วนของ beauty เลยนะคะ เดี๋ยวจะไปเล่าจุดกำเนิดให้ฟังนะคะ แต่วันนี้นะคะจะเป็นคลิปที่เราจะมา unbox นะคะ น้องกระเป๋านะคะ ที่เพนเพิ่งได้มานะคะ แล้วโชคดีมากๆเลยทุกคนได้มาก่อนที่ราคาจะขึ้นด้วยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเพนจะให้ดูตั้งแต่ถุงเลยเนาะถุงของเขานะคะก็จะเป็น texture แบบนี้นะคะ แล้วก็มีคำว่า Dior เป็นสีทองนะคะ อันเนี้ยเพนบอกก่อนว่าคนที่เขารีวิวแบบ เขารวยๆซื้อของเยอะๆรีวิวกันเนี่ยเขามีทำกันเยอะแล้วนะคะ แต่เพนก็จะขอรีวิวในมุมแบบคนบ้านๆที่แบบพอมีเงินเล็กๆน้อยๆแล้วก็ไปสอยมานะคะ แล้วก็ จะพูดถึง detail ต่างๆนะคะ เพราะรู้สึกว่า รายละเอียดของแบรนด์นี้นะคะ แล้วก็ความ detail ความใส่ใจรายละเอียดของแบรนด์นี้นะคะทำให้เพนแบบ รู้สึกว่า ชอบในแบรนด์นี้เนาะมาเดี๋ยวเรามาแกะกันนะคะ อุปกรณ์ที่เพนได้มาทั้งหมดนะก็จะมีถุงนะคะ ซึ่งเสียดายมากๆเลย เพราะว่ากว่าน้องกระเป๋าจะมาเนี่ยนะคะ ก็ มันถุงคอลเลกชันคริสต์มาสมันหมดไปแล้วนะคะ แต่ถามว่าเพนได้ถุงคอลเลกชันคริสต์มาสมาไหม เพนได้มาเดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งเพนจะเอาของทุกใบมาให้ดูนะคะ อ่ะแต่บอกก่อนนะว่าไม่ได้ซื้อทั้งหมด บางใบเพื่อนซื้อแล้วเพื่อนให้ถุงมาก็มีค่ะ อย่างที่บอกนะว่าเราหลงไหลแบรนด์เขาด้วยแพ็กเกจด้วยความรายละเอียดต่างๆนะ ก็เลยแบบเริ่มสะสมหลายๆอย่างมานะคะ มา นี่นะส่วนริบบิ้นของเขานะคะ จะออกสีครีมแล้วก็มีตัวหนังสือสีทองแบบนี้นะคะ นี่เลย น่ารักมากๆ เดี๋ยวเรามาแกะไปพร้อมๆกัน อันนี้ซื้อมาประมาณ 2-3 วันแล้วนะคะ วันนี้วันที่อัด น่าจะเป็นประมาณวันที่ 17 18เนาะที่ราคามันขึ้นแล้วนะคะ มาเดี๋ยวเรามาแกะไปพร้อมๆกัน ตัวริบบิ้นของเขาน่ารักนะ เพนก็เอาไปผูกกับแจกันในบ้านอยู่นะคะ อันนี้ทุกคนก็สามารถเอามาแบบผูกผมอะไรอย่างเงี้ยได้ หรือว่าแบบถ้ายาวหน่อยก็จะแบบมีแบบเอามาผูกคออะไรเงี้ย น่ารักนะทุกคน นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเก็บไว้ผูกกับแจกันเล็กๆอะไรในบ้านนะ อ่ะ ต่อจากนั้นนะคะ เขาก็จะแพ็คมาแบบนี้ อ๋อ ลืมพูดเรื่องดาว เพนสะสมดาว Dior อยู่ เดี๋ยววันหลังมาเล่าเรื่องดาวนะ นี่ อันนี้เป็นดาวรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ ของปีนี้เลยนะคะ 2565 นะ มา แกะกัน นี่นะคะ เขาก็จะมีกระดาษแบบทำย่นๆนะ แล้วก็แบบปิดข้างบนถุงอย่างนี้มาอีกทีเพื่อแบบจะไม่ให้แบบอะไรมาเปื้อนมาโดนตรงตัวกล่องเขานะคะ เพราะว่าตัวกล่องเขาค่อนข้างจะแบบเกือบๆถึงปากข้างบนแล้วเนาะ นี่ เดี๋ยวเพนขออนุญาตดึงกล่องขึ้นมาเลยนะ เต้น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 นี่ทุกคน ซึ่งตัวถุงนะ ด้านในก็จะมีดีเทลเป็นน้องผึ้งสีทองนะคะ ตรงนี้นะ ทั้งสองฝั่งเลย นี่นะคะ ถึงบอกว่าชอบความแบบดีเทลของแบรนด์เขาเนาะเขาแบบน่ารักอะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกันดีกว่าว่าข้างในนะคะจะเป็นอะไรนะ แต่ก่อนจะแกะเดี๋ยวขอให้ดูริบบิ้นอีกทีนึง ซึ่งจะบอกว่าริบบิ้นอะอันที่ผูกข้างนอกกับอันที่ผูกข้างในอะไม่เหมือนกันด้วยนะ แต่ถามว่าเพนชอบไหมเพนชอบทุกแบบเลย เพราะว่าเคยถึงขั้นว่าสั่งซื้อริบบิ้นอย่างเดียวอะ <laughs> มาเพื่อมาผูกแจกันนะ แต่นั้นคือเราต้องการไซส์ใหญ่ ซึ่งมันต้องสั่งซื้อของกระเป๋าแบบเป็นแสนอะไรเงี้ย ซึ่งเราคงไม่ได้ซื้อนะคะ เราก็ซื้อแต่ริบบิ้นมานะ อ่ะ ตัวริบบิ้นอันนี้นะคะ จะเป็นขาวทอง อันนี้จะออกเป็นครีมทองนะคะ แล้วก็เนื้อจะเป็นเนื้อผ้าๆ ส่วนอันนี้จะมีความเงานะ เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูชัดๆ นี่ทุกคน มันจะมีความแตกต่างกันอยู่นะคะ มาเลย กล่องก็จะมาในกล่องแนวนอนแบบนี้นะคะ น่ารักนะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกันจริงๆนาทีนะ นี่ค่ะทุกคนเราก็แกะกล่องออกมาเรียบร้อยนะคะ ต่อไปเราจะเอาออกจากถุงกันนะคะ ซึ่งถุงนะก็จะเป็นถุงผ้านะคะ ที่เป็นแบบ ฝาเปิดปิดอย่างนี้นะ ถุงผ้าก็จะเป็น แบบนี้นะ สกรีนด้วยคำว่า Dior สีทองแบบนี้เลยนะ แล้วก็ออกมา นี่ น่ารักมาก นี่ทุกคนจริงๆเขาจะมีตัวเนี้ยเขาใส่ไว้ด้านในนะ แต่อันนี้เพนเอาออกมาแล้ว ไม่ใช่เพนเอาออกมาแล้ว ตัว SA เขาออกมาให้ตอนที่เพนลองนะ ก็จะเป็นแบบนี้ทุกคน นี่ สีทองสวยไหมทุกคน ให้ดูเนื้อใกล้ๆ สวยมาก ตัวเนี้ยเขาจะเป็นเหมือน phone case เป็นเหมือนที่แบบใส่โทรศัพท์อะทุกคน แต่มันก็ใหญ่กว่าใบนี้ ใบเนี้ยตอนแรกพอเพนเจอใบเนี้ยเพนก็รู้สึกแบบ เอ๊ะ ฉันจะ ทิ้งแกดีไหม หรือฉันจะขายต่ออะไรเงี้ย อันนี้กำลังคิดอยู่นะ มาเดี๋ยวเรามาดูที่น้องคนนี้นะ ตัวนี้นะก็จะเป็นกระเป๋าที่เป็นสำหรับใส่โทรศัพท์นะคะ อ่ะ ความน่ารักของเขาจะอยู่ตรงนี้ทุกคน เห็นมีถุงๆตรงนี้ไหม กรุ้งกริ้ง นี่ค่ะ นี่ทุกคน เขาจะมีชาม เดี๋ยวเพนจะถอดให้ดูนะ เขาจะมีชามที่ถอดเข้าถอดออกได้ เดี๋ยวเพนให้ดูชามก่อน ชามเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นคำว่า Dior นะ นี่ตัว D เฮ้ยต้องเรียงอย่างนี้อ่ะ ตัว D I O R นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบห้อยแบบตุ้งติ้งตุ้งติ้งน่ารัก น่าเป็นต่างหูเหมือนกันเนาะ น่ารักทุกคน คือจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเพนก็คงไปดูก่อน ถ้าวันไหนแบบกุ้งกริ้งอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะใส่ แต่ถ้าวันไหนอยากแบบลุยๆก็อาจจะไม่ใส่นะ อ่ะ นี่นะ กระเป๋าเขาก็จะเป็นทรงยาวแบบนี้ทุกคน แล้วก็จะมีซิป ตัวซิปก็เป็นสีทองนะคะ ส่วนตัวกระเป๋าเนี่ยก็จะเป็นลายกานาชนะคะ เป็นลายตัวของที่ Lady Dior นะคะ หรือเป็นลายแบบ signature ของ Dior นะ ซึ่งตัวเนี้ยก็อยู่ในซีรีส์ของ Lady Dior เหมือนกันนะ แต่ว่าเป็นทรงนี้นะคะ อ่ะ ขออนุญาตเปิดซิปให้ทุกคนได้ดูด้านใน อ่ะ ให้ดูด้านหลังก่อน ด้านหลังจะมีตัวตะขอแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเอาไว้ติดสายยาว ซึ่งเดี๋ยวเพนติดให้ดูนะ น่ารักเนาะ สีทองเหมาะ ซึ่งมันเข้ากับรองเท้าที่เพิ่งซื้อมาด้วย เดี๋ยวให้ดูรองเท้า นี่ก็คือเปิดได้รอบเลยนะ ชุบอย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้นะ มันก็จะอ้าประมาณนี้ นี่แค่นี้นะคะ อ้าประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเพนให้ดูความน่ารักของเขา ให้ดูฟังก์ชันการใช้งานด้วย อ่ะ ให้ดูอย่างนี้ก่อนนะคะ ด้านในเป็นแบบนี้นะคะ ใส่โทรศัพท์ได้นะคะ แต่โทรศัพท์เอาถ่ายคลิปอยู่ <laughs> อ่ะ แต่ทุกคนก็ดูรู้เนอะว่าใส่โทรศัพท์ได้ แล้วก็จะมีที่ใส่การ์ดทุกคน 3 ใบนะคะ ซึ่งจริงๆของเรามี 4 แต่ในเนี้ยใครทุกคนก็อาจจะเอาตัว card holder มาใส่เพิ่มได้อีกนะ แล้วก็ตังตัว card holder เดี๋ยวเพนก็คิดว่าเพนจะต้องเอามาใส่พวกตังหรือว่าแบงค์อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็โทรศัพท์นะคะ นิดๆหน่อยๆเพราะว่าส่วนใหญ่เราไปไหนเดี๋ยวนี้เราก็ไม่ค่อยพกเงินสดเท่าไหร่เนาะเราก็จะพกการ์ด อย่างน้อยๆตรงนี้ก็ใส่ได้3ใบนะคะ ที่เราจะพกไป แล้วตรงนี้ก็จะมีคำว่า ChristianDior นี่อยู่ข้างในนะปึ๊บ นี่นะคะ อ่ะ ความน่ารักของเขานอกจากน้องกรุงกริ้งตรงนี้นะ ยังไม่สิ้นสุด อ่ะ แต่นี้ใส่ไว้ทุกคนได้ดูก่อน ให้มันดู full option ไว้ก่อน ต่อไปจะมีสายสั้นทุกคนสายสั้น นี่นะคะ ตัวสายก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวกระเป๋าเลยนี่นะ ตัวสายนะคะ แล้วก็จะเป็นคลิปอย่างนี้ ซึ่งเราสามารถเอาคล้องกับตรงนี้ได้เลยนะ ด้านหลัง ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่อยากสะพาย วันไหนอยากไปแบบไปงานบวชงานบุญ อันนี้เป็นคำที่เป็นติดปากนะ เวลาซื้อของเรียบร้อยเรียบร้อยนี่ไปงานบวชงานบุญ เราก็สามารถถือไปกรุงกริ้งเก๋ๆได้ น่ารักชีลิเดอร์ปึ้ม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 นี่ น่ารักนะคะ ถือแบบนี้ หรือถ้าสมมุติว่าคุณอยากจะสะพาย ซึ่งเพนอะชอบเลยแนวแบบสะพายสะพายเนี่ย นี่นะ ก็จะมีเป็นโซ่ลักษณะแบบนี้นะคะ สีก็จะเป็นทองแบบ light gold อะ สีแบบไม่ใช่ทองแบบโฮ่งมากนะคะ อย่างเงี้ย สีทองมันจะเป็นทองอ่อนกว่าทองนี้ เห็นไหม อันนี้จะทองเหลืองเลย อันนี้ก็คือทอง ทองเป็นทองนะคะ อันนี้ก็จะเป็น light gold นะ ก็สีไม่เอะอะมาก เราก็สามารถเอาตัวตะขอนะคะ ติดตรงตะขอเขาได้เลยนะคะ ทั้งสองข้าง แล้วเราก็จะสามารถสะพายได้ เดี๋ยวเพนจะสะพายให้ดู นี่ทุกคน มันก็สามารถสะพายได้ เวลาเราไปไหนมาไหน นี่นะคะ เนื่องด้วยเราอ่ะเป็นคนที่อ้วนนะ กระเป๋าสายเขาค่อนข้างยาว แต่พอมาสะพายมากับเราก็ถือว่าพอดี นะคะ ถ้าคนผอมนะ อาจจะต้องแบบทำให้มันสั้นขึ้นหน่อยนะคะ นี่นะ นี่ น่ารักมาก กระเป๋าน่ารักมากทุกคน เพนถือว่าชอบมาก แฮปปี้มากเลยนะ กับกระเป๋าใบนี้ นี่นะคะ แต่วิธีเลื่อนสายมันก็จะมีการที่เอาแบบ เดี๋ยวเพนเอาอันนี้ออกก่อน เดี๋ยวเพนทำให้ดู เขาเอาสอดเข้ามา แล้วก็เอามาคล้องกับตรงนี้ แล้วก็เอาฝั่งเนี้ย สอดเข้าไปนิดนึง แล้วมาคล้องกับฝั่งนี้ มันก็จะทำให้สายอะสั้นขึ้นนิดนึงนะคะ เห็นไหม ตัวสายมันก็จะไปอยู่ตรงนี้ มันก็ทำให้แบบ สั้นขึ้นสำหรับคนผอมนะ เห็นปะ ตอนแรกจากที่มันอยู่ประมาณตรงกระเป๋านี้นะ อันนี้ก็ลอยขึ้นมาละ หรือถ้าเราอยากสะพายแบบเนี้ย ฟีลแบบคล้ายๆกระเป๋าคาดอก ไว้อย่างนี้ก็น่ารักนะ นี่ น่ารักเลย จริงๆเพนก็สะพายอย่างนี้ได้นะ ลอยๆขึ้นมา เพนโอเคอยู่ น่ารักทุกคน น่ารักไหม นี่นะคะ ก็สำหรับคลิป unbox แล้วก็รีวิวไปในตัวเลยนะคะสำหรับน้องใบนี้นะ ถ้าใครสนใจนะ สามารถเข้าไปถามที่ช็อปได้นะคะ ใบนี้นะมีหลายสี มีทั้ง แล้วก็มีหลายหนังด้วยทุกคน มีสีดำ สีฟ้า สีดำที่เป็นหนังแก้ว สีฟ้าหนังแก้ว แล้วก็สีออกเบจ นูดอะไรอย่างเงี้ย มีหลายสีเลยนะ จริงๆอยากได้สีดำอีกใบนึงด้วยซ้ำนะคะ แต่ว่าเบี้ยน้อยหอยน้อย ก็เอาสีที่ชอบที่สุดมาก่อนนะคะ อ่ะ หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกับคลิปนี้นะคะ แล้วก็หวังว่าจะไม่มีใครตำหนินะว่าแบบเฮ้ยซื้อของมาอวดอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า ไม่อยากให้คิดว่าเป็นการอวดนะ อยากให้รู้สึกว่า ภูมิใจไปด้วยกันที่เราแบบทำงานหาเงิน เพราะว่าใบเนี้ยก็ไม่ได้ราคาแพง อ่ะเดี๋ยวบอกราคานะคะ ณ วันที่เพนซื้อมานะคะ ตัวนี้ 33,500 บาทนะคะ ราคาก็ไม่ได้แรงเกินไปที่แบบเราจะซื้อนะ ไม่ได้ซื้อแบบเป็นหมื่นเป็นแสนเนาะ แล้วก็ แต่ณวันนี้ราคาขึ้นแล้วนะคะ ขึ้นเป็น 40,000 บาทเนาะ ก็ถือว่าโชคดีมากที่เราแบบได้ของนะทุกคน นี่นะคะ ก็ สำหรับใครที่ชื่นชอบนะคะ อยากใช้กระเป๋าเล็กๆนะคะ ก็นี่ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ที่เพนแบบเลือกที่จะเอามารีวิว แล้วก็ unbox ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ทุกคน ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่ติดตามชมนะคะ แล้วก็ เป็นกำลังใจให้มือใหม่หัดรีวิวพวกของแบบนี้ด้วยนะ อาจจะ ชินกับรีวิวต้นไม้หรือว่าทำคลิปต้นไม้มากกว่า แต่ว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่แบบมีความชอบแล้วก็อยากจะเอามานำเสนอให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ว่าแบบ เราก็เป็นคนแบบบ้านๆอย่างเงี้ย แล้วเราแบบซื้อของแบรนด์เนมแล้วก็แบบ ภูมิใจอ่ะที่แบบหาเงินซื้อได้นะคะ ทุกคนนี่เลย รักที่สุด